ครับสวัสดีครับวันนี้อัปเดตกรงสักนิดนึงนะครับ ก็เราเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เก็บไว้ในหลังคาอย่างนี้เลยสบายใจได้นะครับ ก็คือไม่ตากแดดตากฝนนะครับ แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบเรื่องของตัวโครงเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยเราทาสีให้เหมือนใหม่เลยนะครับ วันนี้เปลี่ยนพื้นใหม่เป็นสีขาวนะครับ เพราะว่ากรงนี้จะเหมาะกับหมาขนาดกลางถึงขนาดเล็กนะครับ พวกปอมพวกชิวาว่าสีต่างๆที่ไม่ก้าวร้าวไม่ดุมากนะครับ เพราะว่าตัว กรงเนี่ยเราถักละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับกรงถักประมาณช่องละ8คูณ8อย่างนี้เลยนะครับ แมวก็เลี้ยงได้นะครับ แมวก็เลี้ยงได้เพราะว่าข้างในเนี่ยเราก็กรุหมดเลยนะครับ แล้วก็พื้นแผ่นเนี่ยจะเป็นแผ่นสีขาวให้อย่างนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือตามในคลิปเลยนะครับ จะได้แบบนี้เลยนะครับกรงถักรอบนะครับ เป็น ช่องเล็กนะครับ แมวเลี้ยงได้สบายมากใส่เป็นโอ่งแมวอยู่ข้างในให้แมวเข้าไปนอนในโอ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะครับ ก็ปิดมิดชิด นะครับ นี่ก็คือหลังคาใหม่นะครับ หลังคาใหม่ <laughs> ไม่มีรูนะครับ หลังคาใหม่ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเมทัลชีตสีหวานๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวหลังคาต่างๆนี้ก็ถอดได้นะครับ จริงๆถ้ายึดแล้วก็ไม่อยากจะถอดนะครับ ใครที่มีความพร้อมก็มายกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเก็บเรารักษาไว้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผุไปตากแดดตากฝนนะครับ ตัวเหล็กทาสีกันสนิมให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ขนาดเมตรคูณเมตรนะครับ หรือประมาณแผ่นสแลตเนี่ยมันก็จะลึกไปเมตรหนึ่งนะครับ ตัวหน้าเนี่ย90 เซนแต่รวมเสารวมอะไรด้วยก็ประมาณเมตรคูณเมตรนะครับ ถ้าเอารถมาใส่ก็ดูกระบะว่ามันใส่ได้ถึงเมตรคูณเมตรไหม นะครับเนี่ยคือกรง ที่เปลี่ยนพื้นให้ใหม่เป็นสีขาว ใช้ไรกว่าเดิมสำหรับหมาน่ารักน่ารักนะครับ หมาแมวน่ารักน่ารักจะดัดแปลงเลี้ยงไก่สวยงามอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความ create ของเพื่อนๆเลยนะครับ นี่ก็คือกรงที่พร้อมขนได้เลยนะตอนนี้นะครับ สนใจก็โทร 0859405151 ครับ สวัสดีครับ